อันนี้ก็เป็นหลักฐานนะครับในการมัดจำเอานี้วันนี้เจ้าของ ได้รับมัดจำนะครับจำนวนเงิน 50,000 บาทนะครับ โดยที่ FC ผมจะโอนมัดจำให้นะครับ โอเค หักซ้ายขวาไม่ดังนะครับซ้ายสุดขวาสุดไฟไม่มีโชว์นะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปลองรถกับเจ้าของรถนะครับ อันนี้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยขับทางไกลมานะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับไม่มีจุดบกพร่องตรงไหนนะครับ ส่วนอะไรนะยางปัดน้ำฝนเจ้าของจะเปลี่ยนให้ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนให้
โอเคครับ
เครื่องจะเปลี่ยนให้
น้ำมันเครื่องกับตัวปัดน้ำฝนเจ้าของรถจะเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ก็มาลองขับอีกรอบนึงนะครับเพื่อ ให้ทางคนที่ มัดจำนะครับจะได้มั่นใจนะครับ
มันวิ่งแล้วมันไอ้นั่นความเร็วมันก็จะ เร่งนิดนึง
เดี๋ยวเจ้าของรถเขาจะ
ตั้งศูนย์
ตั้งศูนย์ให้ใหม่นะครับ
ศูนย์
ก่อนที่จะส่งก็ตั้งศูนย์ให้ใหม่อันนี้ก็จะลองทางตรงดูอีกสักรอบนึงนะครับเพราะว่าผมก็ได้ลองไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับขับนิ่มดีนะครับ ยูเทิร์นกลับได้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับไปก็ผมจะเช็คพวกระบบไฟฟ้าให้นะครับว่า มีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับ ผมจะเช็คระบบไฟฟ้านะครับ ยางเนี่ย ยางปี16ทั้งรอบด้านหรือเปล่า ด้านหลังปี16ด้านหน้าเนี่ยปี16ยางเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่าดอกยังเต็มอยู่แต่ มันมีรอยร้าวนะครับ
ก็น่าเปลี่ยน
ตามการใช้งานจริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนนะครับ ทั้งรอบด้านนะครับแต่ดอกมันยังดูดีอยู่นะยังเต็มอยู่นะ เมื่อกี้ลอง ระบบไฟฟ้านะครับปรับเบาะให้นะครับปรับเบาะใช้งานปกตินะครับ เอนได้หมดนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับ จริงๆอันนี้ถ้าเกิดว่าผมได้สปาเนี่ยคืออันนี้คือใสนะเนี่ยอย่างเงี้ยคือใสเลยแต่เบาะแกยังสะอาดอยู่นะครับ ปรับด้านหน้าได้นะครับ ด้านหลัง ปรับได้นะครับด้านหลังปรับได้ มันจะปรับตรงเอนตรงนี้นะฮะมันไม่ได้เหมือนตัว W220 20จะปรับตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะเรียบ ยาวเลยนะครับ แอร์หลัง เย็นนะครับโอเคแอร์หลังเย็น ม่านปรับได้ดึงขึ้นได้นะครับ ตัวนี้มีม่านหลังไหมครับลองปรับด้านหลังให้หน่อย ม่านหลังปรับได้ปกตินะครับโอเค
ขึ้นขาขึ้นนะ
โอเคครับ
ขาลง
โอเคเรียบร้อย ก่อนส่งผมก็จะเช็คระบบไฟฟ้าให้นะครับลูกค้าจะได้ ไม่ต้องมาพะวงนะครับ นะปรับได้
หมอน
อันนี้หัวหมอนนะครับอันนี้หัวหมอน โอเค ซื้อขายแบบซื่อตรงนะครับ รายงานทุกจุดนะครับตรงไหนที่ใช้ไม่ได้ผมก็จะบอกตรงๆเลยนะครับ ก็ฝากเจ้าของบอกผมด้วยนะครับถ้าเกิดตรงไหนที่ผมเช็คให้ไม่หมดนะครับ
มีแต่หัวหมอนด้านหน้าใช้ไม่ได้ขึ้น
หั วหมอนด้านหน้าใช้ไม่ได้นะครับโอ้ปรับไม่ได้แต่มันไม่มีส่วนแล้วแหละ นะครับด้านหน้ามันไม่มีผลอะไรนะครับ มันดึงได้นะครับมันปรับจริงๆแล้วมันปรับไม่ได้มันก็ดึงได้นะครับไม่ใช่ไหม
ครับ
ครับนั่นเองโอเคปรับได้ปรับมือได้แต่ปรับไฟฟ้าไม่ได้นะครับ
ได้
แต่ทุกอย่างก็ใช้งานปกตินะครับ เครื่องนี้เดินเรียบเลยนะครับเดินขับทางไกลมานะครับ ขับทางไกลมาจากเมืองเลยแล้วก็เครื่องนี้เดินเรียบเลย ไฟฟ้าพวกนี้ก็คือใช้งานได้หมดครบทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวบางทีจะไปเช็คไอ้ตัว ระบบ
ครับ
ไพโอเนียให้
โอเคครับ
จะใส่ลำโพงหลังให้เพราะให้ตามปกติ
อ๋อโอเคครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับ เดี๋ยวเช็คให้
แอร์เย็นนะผมว่าแอร์เย็นจริงๆคันนี้มันไม่ได้เป็นระบบถุงลมนะครับระบบถุงลมจะเริ่มต้นตั้งแต่ตัว W220 แต่พอขับดูแล้วมันนิ่มเหมือนตัวถุงลมเลยนะ นิ่มนิ่มนิ่มเหมือนตัวถุงลมเลยแล้วก็ ประตูดูดทั้งสี่ทั้งห้าบานนะครับ เครื่องเดินเรียบ เครื่องเดินเรียบเครื่องเงียบมากๆเลยนะครับ โอเค รายการที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้ามีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับผม
กรองน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์หน้า
ครับ
นะครับแล้วก็ตัว
ศูนย์ล้อนั่นแหละ
ปั่นน้ำฝน
มันต้องจับหมดมันต้องหน้าหลัง
ครับตัวปั่นน้ำฝนใช่ไหมครับ
น้ำฝน
แล้วก็ตัวจอ เครื่องเสียงด้านหลังนะครับ
จอ
ก็เอาเป็นว่า เจ้าของรถจะทำให้มันดีก่อนส่งแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องสีเนี่ยดูกลางวันเนี่ยสวยนะ วันนั้นผมดูกลางคืนโอเคก็สวยสียังบางนะฟังเสียงได้เลยครับ สียังบางๆอยู่
แล้วก็จะต่อภาษี
หลังคาไม่มีคว่ำนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนครับ เม็ดองเม็ดอาร์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ ถ้ามีชนก็จะบอกว่าชนนะครับ ถ้ามีชนพวกนี้ไปหมดแล้วครับ ครับ ครับ หน้าหลังท้ายซ้ายขวาฮะเดิมหมดนะครับ แต่เดิมนี่คือมีการเก็บสีมานะฮะเบื้องต้นนะครับ มีการเก็บสีมาเพื่อความสวยงามรถปีขนาดนี้ไม่มีสีสวยขนาดนี้นะครับ นะรถไม่มีสีสีไม่มีแตกร้าวนะครับ กลางวันรถไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยขับมาไกลๆทางยาวเลย ครับอันนี้ ขี้นกเฉยๆนะครับ ฟังเสียงได้เลยครับ ยังบางๆอยู่นะครับ โอเค